ปัญหาบางอย่างนี่เนาะ เราจัดการไม่ได้นะ เหมือนไปถามเด็กปสองว่า เอาพัน ไป เอาห้าสิบไปหารพันได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเด็กปสองก็คงตอบไม่ได้เพราะยังไม่ทันได้เรียนเรื่องหารเนี่ย นะ เหมือนกันปัญหาบางอย่างนะโดยเฉพาะสภาวะภายในเนี่ยไปสังเกตดูเถอะ เฮ้เราก็รู้อยู่นะไอ้นี่มันโทสะไอ้นี่มันโลภะ เราก็รู้อยู่นะแต่ทำไมรู้แล้วมันก็ไม่หายก็เพราะปัญญาเรายังไม่ถึง เรื่องเรื่องมันอยู่แค่นั้น ไอ้ง่วงนี่ก็รู้อยู่นะว่าง่วงเนี่ยแต่มันไม่หายง่วงสักทีนะ ก็ปัญญามันยังไม่ถึง ปัญญาถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็ดับไปเอง นะ มันบางเรื่องบางอย่างเป็นอย่างนั้นเมื่อมันแก้ไม่ได้ทำยังไงอ่ะก็ต้องยอมรับมันให้ได้ซะก่อนแค่นั้นเอง นะ เออร้อนก็รู้ว่าร้อนนะทำไมไม่หายร้อนสักที <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับปัญญาแล้วมันเกี่ยวกับ อุณหภูมิข้างนอกนะ โดยเฉพาะเมืองไทยเรานี่อากาศกลางวันกลางคืนนี่ต่างกันสิบกว่าองศา นะพอตะวันตกดินก็ค่อยเย็นลงหน่อย นะแต่ถ้านอนในเต็นท์ก็ อากาศไม่ค่อยถ่ายเทก็จะร้อนหน่อย นะอันนี้เรื่องปกติก็ต้องไปหาวิธีการแก้ไขเอาเองว่านอนยังไงให้มันหลับ นะ ทีเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่หลับเลยนะอากาศร้อนๆนี่นะ เราเคยอยู่กับพัดลมเราเคยอยู่กับแอร์อย่างเงี้ยนะ ทีนี้เมื่อแก้ข้างนอกไม่ได้ทำยังไงล่ะ นะต้องแก้ที่ใจเราแค่นั้นเอง อันนี้เหลืออยู่อย่างเดียวแค่อยู่ที่ใจว่ายอมรับมันให้ได้ นะ ถ้ายอมรับไม่ได้ก็ทุรนทุรายอยู่อย่างนั้นนะ นะอันนี้ก็ต้องฝึกเอาไว้นะ นะฝึกการที่จะต้องยอมรับความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะถามว่านอนอยู่ในห้องแอร์ทุกข์ไหม มันก็ทุกข์มันก็ที่เราเป็นกันอยู่นี่แหละอะไรที่มันไม่คุ้นชินมันก็ทรมานหน่อย ทีนี้เหมือนเราออกจาก comfort zone มาเนาะ safe zone มานะมันไม่สะดวกสบาย นะ เมื่อไม่สะดวกสบายทำยังไงอ่ะ เราต้องอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะถ้าอยู่มันอยู่มันได้แล้วก็แล้วก็จบไปนะ นะมันเหมือนกุ้งชนิดหนึ่งอ่ะ ก็เห็นไหม กุ้งเสฉวนหรือไงเนี่ย นะ มันอาศัยเปลือกหอยเป็นเครื่องป้องกัน นะไม่ให้สัตว์อื่นมากินมันนะ มันจะไปไหนก็มุดไปในเปลือกหอยแล้วก็ เดินไป นะหาเกราะป้องกันยิ่งมุดก็ยิ่งหนัก นะ เหมือนกัน เราไปหาโน่นหานี่มาพอกเสริมชีวิตเยอะเกินไปบางทีมันหนักไปหมดชีวิต ลองอยู่อย่างนี้ดูมั่งนะอยู่แบบอันปลั๊กอย่างนี้นะ นะไม่มีปลั๊กจะเสียบ นะ เพราะฉะนั้นลองดูซิมันอยู่ได้ไหม เราจะอยู่ยังไงนึกถึงเนาะ เมษามีนาเมษาพฤษภาที่ผ่านมาร้อนมาก แล้วแม่ชีก็หลวงแม่ชีอยู่ได้ยังไง หลวงตาอยู่ได้ยังไงทั้งที่ร้อนมากๆอย่างเงี้ยนะ นะหรือชาวบ้านก็อยู่กันยังไงนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงบ้านเรานะอย่างอินเดียเนี่ย สี่สิบสามองศา นมาไปครั้งที่แล้ว สงสัยมากเลยว่าเขาอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย คือมันละอุไปหมดอะมันไม่มีความรู้สึกว่าจะเย็นตรงไหนเปิดแอร์จนจะสุดแล้วก็ยังไม่เย็น นะ ไปพักอยู่กับวัดก็มีแอร์ให้ พอออกมามันก็อยู่ในเตาอบร้อนอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง แล้วอินเดียนี่บทจะไฟดับก็ดับก็ดื้อๆนะไม่เกี่ยวกับเวลาไหนไม่เกี่ยวกับฝนตกฟ้าร้องอะไรทั้งนั้นอยากดับมันก็ดับ นะแล้วเวลาไฟดับเขาอยู่กันยังไง เขาคุ้นชินกับอากาศแบบนั้นเขาก็อยู่ของเขาได้ เหมือนพระเราไปเห็นเขาโอ้ห้องน้ำก็ไม่มี นะ ที่พักก็คับแคบโอ้โหพระเณรอยู่กัน เราอุไปหมดแล้วอยู่ได้ยังไงสงสารหลวงตาดำไปสร้างห้องน้ำให้ นะ ที่จริงแล้วเขาอยู่กันเป็นปกติมากเลยแต่เราดันไปสงสารเขาเอง นะไปคิดว่าเขาลำบากนะแต่เขาอยู่กันเป็นปกติมันเหมือนกันนั่นแหละ นะ มันก็อยู่ที่การยอมรับความเป็นจริงว่าต้องอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเอง อยู่กับมันให้ได้ ยอมรับให้ได้ นะเมื่อตอนเย็นนี้ ช่วงสักบ่ายสามบ่ายสองกว่าบ่ายสามเดินดูรอบ พื้นที่ว่าจะเดินทางไหนได้บ้าง นะโอ้เดินอยู่กับเดินอยู่เป็นชั่วโมงนะกว่าจะอ้อมกลับมานี่เดินไปอาตมานะ อาตมาเป็นคนเดินเร็วแต่คนเดินช้านั้นหน่อยคงจะสักชั่วโมงครึ่ง นะ ก็มีความรู้สึกสงสารโยมเล็ก <laughs> โอ้โหมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วดูแลยังไงไหว นะดูแลยังไงเนี่ยหญ้ามันรกไปหมด นะไม่ไหวเลยเห็นไหม นะตอน เรามีกำลังหาได้ก็อยากจะมีเยอะๆอยากจะได้เยอะๆเนี่ยนะ นะคิดถึงคนนั้นคนนี้ลูกหลานมันจะได้มีที่ทาง นะถึงณเวลานี้ กลายเป็นภาระของชีวิตอย่างหนึ่งเห็นไหม นะมีก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์นะทีนี้ นะเยอะเกินไปก็ทุกข์น้อยเกินไปก็ทุกข์นะมันไม่พอดีชีวิตเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้มานอนวัดกันมาอยู่ในกลางดงเงี้ยนะต้องบอกว่าดงนะแถวนี้นะ สมัยก่อนนี่ลำบาก ที่เขาเรียกบ้านน้ำโจรน้ำโจรเพราะว่าน้ำมันไหลลงมาจากเขานะ มันท่วม นะมันไหลแรงนะเขาเรียกน้ำโจร นะมันกระโจนลงมาจากเขานะเมื่อก่อนนี้ลำบากถนนขาดกันอยู่ทุกปีแถวนี้ นะ ไปดูถ้าเรานั่งรถไปทางออกไปทางซับไพวัน ก็จะเห็นได้เลยว่ามี บ่อสำหรับเก็บน้ำ นะที่ทางการมาสร้างไว้ให้ บ่อเก็บน้ำที่ไม่สามารถเก็บน้ำได้นะ ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาแล้วก็ฉาบปูนแล้วก็ ทำเป็นปลาภูเขาลงมาใส่ไว้ในถังเก็บน้ำ นะแล้วก็อยู่ไม่นานก็รั่วพัง นะเป็นเป็น ระยะระยะเนี่ยแปลว่าชาวบ้านเขาอยู่กันลำบากมาก นะ แล้วก็ขุดลงไปตรงไหนก็มีแต่ลูกรังแถวนี้ ตอนมา ทำศาลานี่ไม่ต้อง ไปเทคานอะไรมากเลยเพราะมันเป็นลูกรังอยู่แล้วมันแน่นของมันอยู่แล้วนะจะขุดหลุมทีต้องเอารถ ไถมาเจาะนะเราแมคโครมาขุดถังส้วมเนี่ยนะเอาคนขุดไม่ไหวมันมีแต่ลูกรัง นะแมคโครมาขุดถังสำหรับฝังถังส้วมนะ นะ ลำบากอย่างนั้น แต่ชาวบ้านเขาก็อยู่กันได้ นะ มันเป็นการเรียนรู้เรื่องทุกข์อย่างหนึ่งนี่นั่นเองเราว่านะ เรียนรู้ทุกข์อย่างหนึ่ง อย่างน้อยอะไรที่มันผ่านมาในชีวิตเนี่ยลองดูซิว่าเราจะ เรียนรู้ยังไงให้มันเกิดปัญญาขึ้นมาภายในของเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทุกข์ภายนอกทุกข์ภายในอะไรก็แล้วแต่ นะ เรียนรู้ มีลูกสาวช่างทอผ้าอยู่คนหนึ่งนะสมัยพุทธกาล นะ พระเจ้าเสด็จไปที่เมืองอารวีแล้วไปแสดงธรรม เรื่องของมรณานุสติ ให้ชาวบ้านฟัง นะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่งฟังอยู่ด้วยนะเด็กรุ่นโตสาวรุ่นรุ่นนะนะไปนั่งฟังอยู่ด้วย นะแล้วเกิด ความ ปิติยินดีในธรรมที่พระเจ้าได้ทรงแสดง นะเธอก็เลยไปเจริญมรณานุสติ อยู่เสมอนึกถึงความตายอยู่บ่อยๆนะคนนั้นไม่เคยนึกถึงความตายนะเวลามันเจอเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ที่มันเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยมันทุรนทุรายนะ นะ เธอก็ไปเจริญมรณานุสติอยู่ต้องสามปีจนวันหนึ่ง นะพระเจ้านะทรงแผ่ข่ายแห่งพระญาณนะอันนี้ หน้าที่ของพระเจ้าอย่างหนึ่งนะ นะ เป็นพุทธกิจอย่างหนึ่ง ในช่วงค่อนรุ่งเนี่ยขณะที่ นั่งสมาธิแล้วแผ่ข่ายแห่งพยานออกไปสำรวจดูว่าใครจะจะจะสามารถบรรลุมรรคผลได้ใน ในช่วงนี้ในวันนี้เป็นต้นนะแล้วก็ ลูกสาวของช่างทอผ้านี่ ปรากฏในพยานพยานคือปัญญานะ นะปัญญาของพระพุทธเจ้า นะทรงเห็นว่าลูกสาวธิดา ช่างทอผ้าเนี่ย จะสามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ นะแต่ถ้าเราไม่ไม่เสด็จไปตอนนี้เนี่ยเธอจะเสียชีวิตซะก่อนแล้วก็พลาดโอกาส ที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็คนที่ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนี่มีคติ คือมีที่ไปเกิดนี่ไม่แน่นอน นะ ขณะที่ตาย เกิดมีโทสะมีโลภะอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกิดเป็นอบายสัตว์นะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ย นะด้วยพระทัยด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าก็เสด็จไปพร้อมกับพระสงฆ์ไปที่เมืองอารวีตั้งเป้าไปที่เด็กผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะจะไปโปรดเธอ ระยะทางสามสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งสิบหกกิโลนะบวกลบคูณหารเอาเอง นะไม่ใช่ใกล้นะเดินทางไปเพื่อโปรด ผู้หญิงคนเดียวนะนะ นะปรากฏว่าไปถึงชาวบ้านพอรู้ว่าพระเจ้าเสด็จมาก็นิมนต์ฉันภัตตาหาร นะถวายภัตตาหาร นะพระเจ้าก็นั่งรอเด็กผู้หญิงเนี่ยเมื่อไหร่จะมานะเด็กผู้หญิงก็รู้ข่าวพระเจ้าเสด็จมาแล้วอยากมาใจจะขาดแต่พ่อใช้ให้ไปปั่นไปกรอได้ นะที่บ้าน นะส่วนพ่อรออยู่ที่โรงงานเนี่ยนะ นะไอ้ที่ที่จะทอผ้าอยู่อีกจุดหนึ่ง นะ เธอก็ไปเอาด้ายมากรอ นะกรอเสร็จก็ คิดจะรีบกรอให้มันเสร็จนะเหลือผ้าอยู่เหลืออีกแค่คืบเดียวผ้าผืนนั้นจะเสร็จอยู่แล้วในคนที่เขามาสั่งไว้เขารออยู่อย่างเงี้ยนะ นะไอ้ขืนจะไปฟังธรรมซะก่อนก็กลัวจะไปช้าแล้วพ่อจะตีเอา ไปนั่งกรอได้จนครบจำนวนแล้วก็ไปถวายก็จะไปให้พ่อ ในระยะทางระหว่างบ้านกับโรงทอผ้าเนี่ย นะเป็นจุดที่พระเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอยู่ นะเธอก็เดินผ่านไปตรงจุดนั้นแล้วก็ชะเง้อคอดูพระเจ้าก็ทรง ชะเง้อคอดูเหมือนกันดูไอ้เด็กผู้หญิงว่าอะไรเพราะนั่งรออยู่พักใหญ่แล้ว นะชาวบ้านก็สงสัยพระเจ้านั่งเงียบๆอยู่ทำไมไม่เห็นตรัสอะไร นะ จะถามก็ไม่กล้าถามเงี้ยนะ นะพระเจ้าชะเง้อคอดูอยู่เด็กผู้หญิงไปเห็นอย่างนั้นก็ รู้แล้วว่าพระเจ้ารอเธออยู่ นะก็เข้าถือตะกร้าที่ใส่ ได้ที่กรอแล้วเนี่ยเข้าไป ถวายบังคม นะ พระเจ้าก็ตรัสถามว่าเธอจะไปไหน เด็กผู้หญิงคนนี้ก็กราบทูลว่า เอ่อถามว่าเธอมาจากไหนนะ ก็กราบทูลว่าไม่ทราบเพคะ ไม่ทราบ นะ แล้วเธอจะไปไหนก็ตอบว่าไม่ทราบอยู่เหมือนเดิม เธอไม่ทราบใช่ไหมทราบเพคะอ้าว ทีนี้บอกว่าไม่ทราบหรือตอนนี้บอกว่าทราบเธอทราบใช่ไหมไม่ทราบเพคะ นะพูดอยู่อย่างเงี้ยวกไปวนมาอย่างเงี้ยไอ้ชาวบ้านที่นั่งรออยู่ไอ้เด็กผู้หญิงนี่มาเล่นสำนวนอะไรเนี่ย บังอาจเล่นสำนวนกับพระเจ้า นะ พระเจ้าก็เลยตรัสถามกลับไปว่าเมื่อเราถามเธอว่าเธอมาจากไหนทำไมเธอจึงตอบว่าไม่ทราบ นะเด็กผู้หญิงก็บอกว่าหม่อมฉัน รู้อยู่ว่าหม่อมฉันมาจากบ้านจะไปลงทอผ้านะแต่ยังแต่คำตอบอย่างนั้นคงไม่ใช่คำตอบที่พระเจ้าต้องการ นะที่ตอบว่าไม่ทราบก็เพราะเหตุว่าไม่ทราบว่าตนเองเนี่ย ชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไรชาตินี้ทั้งได้เกิดมาเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยเกิดมาเป็นผู้หญิงเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะ นะเมื่อพระองค์พระเจ้าก็ให้สัตตสาธุการน่ะสาธุ เธอตอบดีแล้วไงแล้วก็ถามว่าเมื่อเราถามเธอว่าเธอ นะจะไปไหนเธอก็กราบทูลว่าไม่ทราบนี่หมายถึงอะไร เด็กผู้หญิงก็บอกว่า จะไปบอกว่าจะจะกราบทูลว่าจะไปลงทอผ้านี่ก็ใครคงจะรู้อยู่แล้วว่าเพราะตัวเองมีอาชีพทอผ้าอย่างเงี้ย นะที่ตอบว่าไม่ทราบคือไม่รู้ว่าชาติต่อไปตายไปแล้วนี่จะไปเกิดเป็นอะไร นะ พระเจ้าก็สาธุเนาะ นะแล้วก็ถามว่าเธอไม่ทราบใช่ไหมแล้วเธอตอบว่าทราบไปคะนั้นหมายถึงอะไร นะเด็กผู้หญิงก็ตอบว่าหมายถึงว่าหม่อมฉันทราบว่า มีที่ตายเป็นที่สุดแน่นอนสำหรับชีวิตนี้ นะ เมื่อถามว่าเธอ ไม่ทราบเธอเธอทราบใช่ไหม นะ ตอบว่าไม่ทราบนั้นหมายถึงอะไรเด็กผู้หญิงก็ตอบว่าไม่ทราบคือไม่ทราบว่าจะตายเมื่อไหร่ นะไม่รู้จะตายกลางวันตายกลางคืนตายเมื่ออายุเท่าไหร่นี่ไม่รู้เลย นะเด็กผู้หญิงก็กราบทูลอย่างนั้น นะพระเจ้าก็สาธุแล้วก็ทรงแสดงธรรมให้ฟัง นะ เด็กผู้หญิงคนนี้ลูกสาวช่างทอผ้านี่ บรรลุเป็นพระโสดาบันนะด้วยการถามตอบถามตอบอย่างเงี้ย นะ นะ พอบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ รีบลาพระเจ้า นะเพราะกลัวว่าพ่อจะรอถือตะกร้าที่ใส่หลอดด้ายไป นะพอไปถึงพ่อกำลังนั่งหลับอยู่ใกล้ๆที่ทอผ้านะลูกสาวโผล่ไปไปชนในที่ฟืมนั่นแหละ ทอผ้าเนี่ยพ่อก็ตกใจกระแทกฟืมไปใส่หน้าอกลูก นะ แล้วก็เสียชีวิตไปเดี๋ยวนั้นเลย นะ พ่อก็ร้องห่มร้องไห้โอ้ ฆ่าลูกตายโดยไม่ตั้งใจ นะมากราบไม่รู้จะไปหาใครแล้วมีพระเจ้าเป็นที่พึ่งนี่แหละพระเจ้าเสด็จมาพอดีนะ ร้องห่มร้องไห้นะพระเจ้าก็ทรงแสดงธรรมโปรดให้เบาใจว่า นะที่จริงแล้วเนี่ย ลูกของท่านเนี่ย เป็นผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลในเบื้องต้นแล้วมีคติอันแน่นอน ไปสู่สุคติแน่นอนนะมันยังตายเกิดที่ไม่เกินเจ็ดชาติ อันนี้ก็เรียกว่าอยู่อย่างไม่ประมาท นะ เพราะ สาวช่างทอผ้าหรือถ้าเราไปดูในคัมภีร์ธรรมบทท่านใช้คำว่าธิดาในช่างหูกนะ นะ เป็นบุคคลที่อยู่อย่างไม่ประมาทนะเรียนรู้จากชีวิตตัวเองนั่นแหละด้วยการเจริญมรณานุสติ นะ การเจริญมรณานุสตินึกถึงความตายบ่อยๆก็ช่วย นะทำให้ดำรงอยู่อย่างไม่ประมาทนะ เห็นไหม อันนี้เป็นวิธีการยอมรับความจริงอย่างหนึ่ง นะว่ายังไงก็ตายอยู่แล้วล่ะยังไงก็ไม่พ้นจากความตายไปได้นะเรียกว่าฝึกที่จะเรียนรู้อยู่อย่างไม่ประมาท นะ ยอมรับความจริงให้ได้เหมือนกันตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ นะมันไม่ได้สะดวกสบายอะไรเลย ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่ได้ ดูดีหรูหราอะไรเหมือนอยู่ที่วัดวังหิน นะอยู่กันไปตามอัตภาพอย่างนี้นะ ไปเดินดูตามกุฏิที่โยมสร้างไว้ให้ก็เป็นกุฏินอกดาวทั้งนั้นก็เห็นความทรุดโทรม ไม่ได้แข็งแรงอะไร นะเห็นแล้วก็เสียดายเงินทองที่ญาติโยมอุตส่าห์เสียสละสร้างมาไม่มีใครมาอยู่ นะ แต่ก็ทำได้แค่นี้นะทำได้แค่นี้ทำเท่าที่จะทำได้นี่แหละนะงั้นพวกเราก็ อยู่ไปใช้พื้นที่ที่โยมอุตส่าห์บริจาคสร้างเป็นวัดมาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนาะ